โอ้เต็มระบบอะ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไปสวัสดียามเช้าฮะ 7:09 น.ฮะตอนนี้ โอ้ชลบุรีฝนตกครับเมื่อคืน น้ำยังขังอยู่เลยฮะ อุณหภูมิเช้านี้อยู่ที่28องศา28องศาโอ้โหกำลังดีทุกคน เหมือนรู้สึกว่าจะมีหมอกลงนะเนี่ย หมอกจางๆฮะหมอกหรือว่า PM 2.5 เนาะเนี่ย บรรยากาศเช้าวันศุกร์ฮะขี่ไปเล่าไปกับ Forza 350 อีกเช่นเคยฮะมาดูกันซิว่าการเดินทางไปทำงานของผม ภายในวันนี้ ระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง ตอนนี้วันศุกร์แห่งชาติฮะ ศุกร์แห่งชาติวันสุดท้ายของการทำงาน ของใครหลายๆคน <laughs> ไม่ใช่ผมนะ ผมก็ทำงานวันที่2แล้ววันนี้ โอ้โหระบบเบรกของผู้สาวนี่อีกอีกอีกเลย <laughs> ข้อเสียของระบบดรัมเบรกอะเวลาเจอน้ำเจอฝนก็จะได้ยินเสียงอีดอาดอีดอาด โอ้โห น่าจะตกหนักอยู่นะเมื่อคืนเนี่ย แฉะเลยฮะ อันนี้หมอกลงจริงด้วยฮะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว <laughs> โอ้บรรยากาศเช้าได้คึกคักอะรถเยอะมากเลย มอเตอร์ไซค์ ไปส่งนักเรียนนะ โอ้โหขี้โคลนเยอะมากทุกคน รถผมเปื้อนเลยนะอย่างเงี้ยเนี่ย ล้างได้วันนี้วันที่2นะ โอเค ขี้โคลนจาก10 ล้อมันออกจากไซต์งานโอ้โห อย่าไปเหยียบมันนะเหยียบมันแล้วมันจะกระจายนะ เฮ้ย มีงานอีกแล้วงานอะไรอีกเนี่ย อ่านป้ายไม่ทันนะ โอ้เช้านี้บรรยากาศดีมากทุกคนเนี่ย ท้องทุ่งนานะ ตัดกับเมฆหมอกเมฆฝน ผมว่าเมฆหมอกนะเนี่ยนะมันกำลังบังดวงอาทิตย์อยู่ฮะ หรือว่าเมฆฝนวะเอาแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว บรรยากาศไม่น่าไว้ใจเลยฮะ บรรยากาศแบบนี้ถ้าอยู่ในบนที่สูงเนี่ยก็จะเป็นหมอกนะทุกคนเห็นไหมมันบังดวงอาทิตย์นะ จะเห็นว่าเป็นหมอกลางๆนะ โอ้โหตอนนี้อากาศดีมาก เนี่ยขี่รถไปเนี่ย ลมมันมาปะทะเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันเย็นๆนะ เนี่ย มันมีหมอกจางๆนะตอนนี้ เช้านี้เป็นวันที่อากาศสดชื่นนะ ไม่รู้จะมีปัญหากับเสียงไมค์หรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานก็ เอาอีกแล้วกล้องเป็นอีกแล้ว เสียงไมค์มันมีเสียงลมเข้ามา ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะ โอ้รถติดถึงนี่เลยฮะเช้านี้ รถติดแบบนี้หรือว่า รถไฟจะมาเนี่ย โอ้ข้างหน้าเนี่ยมัน ADV ทุกคน350นะ ADV 350เป็นรุ่นที่ ผมเคยอยากได้นะ โอ้เช้าวันศุกร์ที่แสนจะคึกคักนะ2 วันนะฮะเมื่อวานก็คึกคักวันนี้ก็คึกคัก เมื่อวานวันพฤหัสวันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้น่าจะโอเคแล้วมั้งพรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะโอเคฮะ ADV 350 รถในใจของใครหลายๆคน ตกหนักอยู่นะเมื่อคืนน้ำยังขังอยู่เลย โอ้ตรงนี้หมอกลงหนักฮะ หมอกหรือว่าฝ้าที่หมวกกันน็อกผมเนี่ย จุ่มจุ่ม โอ้โห โอ้โหโชคหลังดีดเลยฮะ ระยะไม่ได้ฮะ ระยะลึกไปและเป็นสปริงแข็งด้วย โอ้โห น้ำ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  ต้องยอมฮะต้องยอมเปื้อนเลยอ่ะ เห็นได้หมอกที่มันบินผ่านดวงอาทิตย์เนี่ยบินผ่านอย่างกับนกเลย หมอกที่มันลอยผ่านนะ เช้านี้วีหวอแต่เช้าเลย ไฟเขียวอยู่ฮะ ไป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  คันหน้าเลยเช้านี้ ชมรถหล่อๆไปก่อนนะเช้านี้ สองหล่อเลยฮะเมื่อกี้ Xmax แดงกับ Xmax เทา ตัวเก่ากับตัวใหม่นะ หล่ออมตะฮะ รถเยอะจริงๆฮะอมตะโอ้น้องหมาน้องหมาน้องหมาข้ามถนนแล้ว โอ้โห น่าจะเป็นเส้นทางเดิมครับ <laughs> น่าจะข้ามทุกวันเลยดูแล้วเนี่ย เอาเปิดคนแรกเลยฮะ <laughs> ตรงนี้น้ำขังดีฮะ7:18 น.ฮะ ภารกิจคุณได้เริ่มขึ้นอีกแล้ว พรุ่งนี้ก็สบายแล้วแหละ ผ่านพ้นวันนี้ไปก่อน อุ้ยหอมมากเลยจุดนี้ หอมไก่ย่าง ไฟเลี้ยว Fortuner ฮะสวยงามมาก แค่คุณเปิดไฟเลี้ยวผมก็รับทราบแล้ว 7:20ฮะ พอได้นิดหนึ่งฮะ เริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว <laughs> ข้อดีของ Forza ข้อดีของรุ่น300นะ โอ้ Xmax แดงมาแล้ว มีอยู่2คันนะ Xmax แดงสำหรับเส้นนี้ เส้นเมื่อกี้ก็ไอ้เส้นเมื่อกี้คันเมื่อกี้ก็ จัดทรงนิดหน่อยอะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นเต็มระบบแล้ว ท่อบึ้มบึ้มเลยฮะ เอาละ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่ะขอที่แทรกหน่อยฮะ โอ้ Xmax อีกแล้ว คันนี้เต็มระบบอะ เช้านี้ Xmax เยอะนะ Forza ยังไม่เจอสักคันเลยอะ มีแต่คันหล่อๆนะ ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเต็มระบบแล้ว ตัวใหม่ก็อาจจะยัง เติมเรื่อยๆอะ ตามงบประมาณ แต่ก็ โบนัสนี้น่าจะเต็มระบบอะ เหลือของผมก็เหลือส่วนที่แพงที่สุดอะ ท่ออะแพงสุด จะแซงก็คันหน้าก็แซงนะ เฮ้ยท่ออะไรบึ้มๆเลยข้างหลังเนี่ยบิ๊กไบค์อะ โอ้ยไม่อีกแล้ว แต่ทำไมยอดขายเนี่ย Forza มันจะเยอะนะแต่ว่าเจอ Xmax เยอะอะเช้านี้ สาวนี่ชิวมากเลย <laughs> รถไม่มีกระจกอะ ก็จะขี่ลำบากนิดหนึ่งอะ เว็บทรงเช้ง รถอะไรข้างหน้าเชิดๆแบบนั้น <laughs> รถปาเตน เข้าสู่เขตนิคมฮะ โอ้เต็มระบบอะ สุดหล่อก็เจอสุดหล่อ นะเจอสุดหล่อด้วยกันนะ เต็มระบบเลยอะ เอ๊ะคันนี้ผมเคยเห็นแล้วนะ หล่อหล่อ GP Racing ครับโอ้โหเต็มระบบเลย จัดทรงสวยจัดทรงสวย มาติดอะไรกันเนี่ย โอ้นี่ทรงทัวริงนะ <laughs> ทรงลุงก็ทรงลุง เฮ้ยวันนี้ไปฝั่งนี้อ่ะวันนั้นเห็นไปฝั่งนี้ โอ้โหตัวหล่อเช้าเนี้ย โอ้โห ลั่นเลยลั่นเลย นี่แหละรถในดวงใจผม จุดนี้ก็ต้องมองซ้ายมองขวาดีๆอันตรายอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ